สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภานีพามวลยวนนะคะ มาจากบริษัทโล้วเฮงหมงมอเตอร์จำกัดค่ะ วันนี้จะมาแนะนำรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าค่ะ รุ่น Grand Filano Hybrid นะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ค่ะ มีทั้งหมด หก สี สี standard เลยเนี่ย จะมีสีแดง สีดำ สีเขียว และสีฟ้าค่ะ ส่วนรุ่น เอ บี เอส จะมีดำและขาวนะคะ ตัวนี้เป็นระบบใหม่ค่ะ เป็นระบบไฮบริด ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Blue Core ใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ค่ะ ช่วยในการเผาไหม้เชื้อเพลิง และช่วยประหยัดน้ำมันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนแรกนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าของรถรุ่นนี้ก็คือจะเป็นไฟเลดทั้งคันเลยค่ะทั้งไฟหน้า ไฟเลี้ยว และไฟท้ายค่ะ ก็คือมีประโยชน์ในเรื่องของความสว่างที่มากขึ้น และทำให้ปลอดภัยในการขับขี่นะคะ ส่วนต่อมาค่ะ คือล้อค่ะ ล้อของรุ่นนี้คือจะเป็นล้อแม็กนะคะ จะมีความแข็งแรงมากกว่าล้อซี่ลวดปกตินะคะ ส่วนต่อมานะคะ คือหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ด้านบนจะเป็นระบบอนาล็อกนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นระบบดิจิตอลนะคะ ถัดมาด้านขวาค่ะอันนี้คือปุ่มสตาร์ทนะคะ รุ่นนี้ใช้ระบบเป็นระบบ One Push Start นะคะ เป็นระบบสตาร์ทใหม่ไม่มีเสียงมอเตอร์รบกวนค่ะ ส่วนด้านบนคือปุ่ม Stop and Start System ค่ะ เป็นระบบหยุดรถอัตโนมัตินะคะ ถ้าเราเปิดระบบไว้เนี่ย เวลาที่รถหยุดนิ่งเกิน ห้า วินาที รถจะดับอัตโนมัติค่ะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน แต่ถ้าเราไม่ต้องการนะคะ เราสามารถปิดระบบได้ค่ะ ถัดมาด้านซ้ายนะคะ ด้านล่างสุดจะเป็นปุ่มแตรนะคะส่วนปุ่มกลางก็คือปุ่มไฟเลี้ยวค่ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เป็นไฟสูงไฟต่ำค่ะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องต่อไฟสำรองค่ะ คือช่วยในการชาร์จแบตสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาด้านนี้คือช่องเติมน้ำมันนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าค่ะ วิธีการเติมน้ำมันนะคะ ก็คือเปิดสวิตช์ไปที่ Open นะคะ แล้วก็กดกดปุ่มง่ายๆเลยค่ะ แล้วฝาน้ำมันก็จะกระเด้งขึ้นนะคะ แล้วอีกปุ่มหนึ่งด้านล่างนะคะ ก็คือเป็นปุ่มเปิดเบาะค่ะ เวลาเราเปิดเบาะคือก็กดแล้วเบาะก็จะกระเด้งเปิดขึ้นมาได้เลยค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ ก็คือมีความกว้าง ยี่สิบเจ็ด ลิตรค่ะ สามารถใส่หมวกกันน็อกได้สบายๆเลยค่ะ แล้วด้านในนะคะ เวลาเปิดก็คือจะมีไฟเลดอีกดวงหนึ่งนะคะ ทำให้สะดวกในการมองเห็นได้ชัดค่ะ ในส่วนของกุญแจนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ ก็คือจะคล้ายๆกับกุญแจของรถยนต์ค่ะ จะมีปุ่มที่เป็นสัญญาณตรงนี้นะคะ ถ้ากดกดครั้งแรกก็คือจะเป็นเรียกรถอัตโนมัติค่ะ ก็คือเราอยู่ไกลแค่ไหน ก็สามารถรู้ว่ารถเราคันไหนได้ ถ้ากดค้างไว้นะคะ ก็คือจะล็อกอัตโนมัติค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจ ไลน์ และเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด ค่ะ สวัสดีค่ะ